วันนี้หุ้นมีประเด็นอยากชวนคุณนิกคุยถึง
อืม
GULF เมื่อก่อนนะถ้าเราพูดถึงหุ้นที่ทำ เอ็ม แอนด์ เอ เยอะอะเราจะนึกถึง ไอ วี แอล แต่ว่าล่าสุด GULF ทำไม่หยุดเลยคุณนิก ซื้อซื้อกิจการยังไม่หยุดหย่อนเลย
ครับ
คุณนิกมองยังไงกับการที่
อืม
GULF ขยายลายธุรกิจขนาดนี้บ้าง
คือก็แน่นอนว่ามันก็เป็นกลยุทธ์ของเขาในช่วงที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับในการเข้าไป
อืม
เอ็ม แอนด์ เอ โรงไฟฟ้าต่างๆกับผมมั่นใจเหมือนกันว่าเอ่ออีกประเด็นหนึ่งก็คือเอ่อบริษัทอื่นๆนะที่อาจจะได้ ได้ได้ดีลโรงไฟฟ้าเนี่ย <laughs> ไม่รู้มีปัญหาเรื่องเอ่อฐานทุนหรือหรือเปล่าแล้วก็สุดท้ายก็ต้องมาเอ่อเรียกว่า เรียกว่าหา GULF มาเป็นพันธมิตรหรือว่ามาเป็นคนซื้ออะผมว่าอาจจะเป็นประเด็นเนี้ย ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าถามว่ามันจะมีผลต่อกำไรของ GULF อย่างมีนัยยะไหมผมว่าถ้าดูเป็นรายดีลมันอาจจะมีน้อยแต่ว่าถ้ารวมๆกันหลายๆดีลก็น่าจะพอสมควรเพียงแต่ว่าด้วยฐานกำไรของ GULF อะครับในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยกำไรของ GULF เนี่ยอาจจะหลักแบบ เอ่อ สามพันล้านสี่พันล้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพอหลังจากที่เขา เอ่อรวมกับ InTouch มาแล้วได้ Advance เสมือนถือหุ้น Advance เพิ่มขึ้นนะจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็นว่าได้ส่วนแบ่งกำไรจาก Advance นะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยประมาณสักสาม สองสามพันล้านอะต่อไตรมาสอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้กำไรของ
อืม
GULF เนี่ยไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันอาจจะตกไตรมาสละประมาณแถวๆ เจ็ดพันละ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยกำไรระดับเนี้ยเอ่อดีลโรงไฟฟ้าเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้ใหญ่จริงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ impact กำไรของ GULF เยอะเพียงแต่ว่ามันก็จะทำให้ความแข็งแรงของ GULF เนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นโดยภาพระยะยาวเนี่ยมองบวกอยู่แล้วนะครับในแง่ของราคาเป้าหมายเนี่ยเราก็ให้เอ่อน่าจะประมาณห้าสิบกว่าบาทนะสำหรับตัว
อืม
GULF อะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ระยะยาวลงทุนได้ส่วน valuation ก็อาจจะเรียกว่าแน่นอนว่าไม่ได้เป็นหุ้นที่ถูกอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นจังหวะย่อๆลงมาแนวรับโซนประมาณสักสี่สิบสามบาทนะครับสี่สิบห้าบาท
อืม
ตรงเนี้ยก็เป็นจังหวะในการสะสมได้นะครับแนวรับกลับก็อยู่โซนตรงนี้
อืม
อืมฮึ
การที่เขาทำ เอ็ม แอนด์ เอ เยอะแบบนี้มันทำให้ ช่วยลดในเรื่องของความเสี่ยงจากความผันผวนของเขาได้ไหม เพราะว่าจริงๆอ่ะพอเรา ถ้าพูดถึง GULF เนี่ยทุกคนก็ยังคงมีภาพเรื่องของโรงไฟฟ้าอยู่ดีคุณนิก
ใช่
แต่โรงไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยมันถูกกดดันด้วยนโยบาย ภาครัฐส่วนหนึ่งแต่พอเขาขยายไปหรือเขาไปไปรวมกับ
เก็บค่าไฟอืม
InTouch ปุ๊บเนี่ยความเสี่ยงอันนี้มันหมดไปเลยไหม
อืม
เออผมว่าก็ก็ช่วยทำให้ในแง่ของตัว เอ่อภาพรวมของกำไรเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้น
อืม
นะครับคือเรียกว่ากำไรมันแทบจะ double เนาะ กำไรมันแทบแทบจะ double ขึ้นมาแล้วก็ตัว GULF เองจริงความผันผวนของเขามันถ้าด้วย operation นะมันไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่เขานะมันเป็น ไอ พี พี เนาะเขามี เอส พี พี ไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของค่าฟงค่าไฟจริงๆกระทบเขาน้อยอยู่แล้วพอได้เอ่อ
อืม
InTouch หรือ Advance เข้ามารวมตรงนี้ก็จะยิ่งทำให้ภาพกำไรมัน stable ขึ้นก็เรียกว่าลดความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้นแล้วกัน
ค่ะ
นะครับสำหรับสำหรับตัวภาพ
อืม
earning ที่อาจจะมีการแกว่ง แต่ว่า ผมว่าหลักๆโดยโดยภาพรวมเขาเดิมเนี่ยก็แข็งอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เอ่ออาจจะมีประเด็นเรื่องของการประมูลอะไรต่างๆที่อาจจะเป็นแบบเข้ามากระทบเอ่อซึ่งทำให้ภาพตรงเนี้ย
อืม
แน่นอนว่า มันก็ยังกระทบเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่าในแง่ของสัดส่วนก็จะลดลงจากภาพกำไรที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องฐานเงินทุนเขาใช่ไหมคะ
อืม
ไม่โอ้โหยิ่งรวมกับอินทัชแล้วยิ่งไม่เป็นประเด็นเลยครับ
เออเอาเร่งซื้อกิจการแบบว่าต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ ใช่ มีมีคาดการณ์กำไรของไตรมาสนี้ออกมายังคะ
เอ่อไตรมาสนี้เราคาดประมาณสัก หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านนะครับเพิ่มจากไตรมาสหนึ่งที่อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน
อื
อ่
ครับผม
มอ่ะก็กำไรก็เพิ่มอย่างมีนัยยะเหมือนกันนะเนี่ย
า ค่ะ
อ่ะโอเค
ใช่
อันนี้เป็นภาพรวมนะคะรวมไปถึงกลยุทธ์แล้วก็หุ้นมีประเด็นที่หยิบยกมาพูดคุยกันในวันนี้วันนี้ขอบคุณคุณนิกมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ